สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN2 ค่ะรายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะที่เราจะเชิญคุณหมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพมานั่งพูดคุยให้ความรู้กันในทุกเรื่องราวของสุขภาพแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บนั่นเองค่ะแน่นอนว่าพบกันเป็นประจำนะคะกับหมอจุ้มจิ้มค่ะทันตแพทย์หญิงกิตติลักษณ์ จุลเสถียรค่ะและสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้นะคะเป็นประเด็นที่บอกได้เลยว่าโอ้โหน่าจะถูกใจหลายๆคนเลยค่ะโดยเฉพาะจุ้มจิ้มเองเนี่ยนะคะก็รู้สึกว่าแบบโอ้มันคือความหวังมากๆเลยเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าวันนี้เราจะคุยกันถึงการออกกำลังกายค่ะซึ่งอาจารย์บอกว่าออกกำลังกายเพียงแค่1นาทีเท่านั้นโอ้โหอะไรคะมันจะดีอะไรขนาดนั้นเพราะว่าปกติแล้วเราต้องทุกข์ทรมานและต่อสู้กับการออกกำลังกายที่ไม่เคยสำเร็จเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์กันว่าอาจารย์บอกว่ามีวิธีการออกกำลังกายที่เพียง1นาทีก็สามารถดูแลสุขภาพได้แล้วนะคะซึ่งวันนี้นะคะคุณหมอที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะท่านดำรงตำแหน่งนะคะเป็นอดีตหัวหน้าหน่วยโรคหัวใจและหลอดเลือดภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็ปัจจุบันนะคะท่านดำรงตำแหน่งเป็นประธานชมรมป้องกันและฟื้นฟูหัวใจสมาคมแพทย์โรคหัวใจแห่งประเทศไทยนะคะขอต้อนรับค่ะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สมเกียรติแสงวัฒนาโรจน์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอจริงครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ที่สละเวลามาให้นะคะอาจารย์และได้มามอบ
ยินดีครับ
แสงแห่งความหวังให้อีกแล้วนะคะอาจารย์พอได้พูดคุยกับอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะให้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพที่สามารถทำได้จริงอาจารย์จะพยายามแบบอันไหนมาปรับใช้ของต่างประเทศว่ายังไงของคนไทยว่ายังไงเหมือนตอนนั้นที่อาจารย์คุยให้ฟังเรื่องอาหารมื้ออาหารที่ว่า
ครับ ฮะ ใช่ ใช่อาหารครับ
เขาบอกอย่างนี้งี้แต่ว่าของไทยคืออะไรเราสามารถปรับได้ยังไงนะคะแต่วันนี้อาจารย์ก็มาให้ความหวังอีกแล้วค่ะอาจารย์
ครับ
เพราะว่า
ครับ
การออกกำลังกายนะคะจุ๊มทำรายการคุยกับหมอมาเป็น10ปีเลยค่ะทุกคุณหมอ
อืม อืม
โรคทุกอย่างเขาจะบอกคุณหมอทุกท่านจะบอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นการป้องกันโรคให้ดีที่สุดแล้วก็ง่ายมากเลยก็คือการออกกำลังกายดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยการออกกำลังกายการบอกว่านี่เป็นการป้องกันโรคที่ง่ายมาก
อืมอืม ครับ
อยากจะบอกหมอว่ามันเป็นการป้องกันโรคที่ง่ายมากแต่ยากที่สุดจริงๆเลยค่ะอาจารย์การออกกำลังกายเนี่ยใช่ไหมคะอาจารย์
ทำยา ใช่ครับ ใช่ครับฮะ
โอ้ดีใจที่อาจารย์เข้าใจนะคะเนี่ย
<chuckles> เหมือนยาขมหม้อใหญ่
อ๋อใช่ค่ะอาจารย์ใครบางคนอาจจะนึกไม่ออกเลยนะคะบางคนที่เขาชอบออกกำลังกายมันเป็น trend ตอนเนี้ยเขาจะนึกไม่ออกเลยว่า
ครับนะครับเพราะ <chuckles> ใช่ครับ อืม
เขาบอกไปวิ่งสิโอ้โฮ <chuckles> มันเป็นเรื่องยากมากที่จะอยู่ดีๆจะแบบไปวิ่งสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับเพราะวิ่งก็ต้องมี warm up ใช่ไหมครับแล้วค่อยเริ่มวิ่งแล้วก็มี
อะไรค่ะ
cool down อีก
มันไม่ง่ายด้วยค่ะ
มันก็เกิน 1นาทีแล้ว <laughs> ใช่ครับ
มันเกิน1นาทีไม่พอมันไม่ง่ายด้วยค่ะอาจารย์ มันเหนื่อยล้าอ่อนแรงมันโอ้โฮมันการจะพาร่างลุกขึ้นแล้วแบบใส่รองเท้าแล้วออกไปวิ่งเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วออกไปวิ่งคือเป็นอะไรที่
ครับ ใช่ ใช่
<sighs> แค่คิดก็ไม่ได้ง่ายเลยค่ะอาจารย์ซึ่ง
<chuckles> ครับ
ถ้าเป็นคนที่เหมือนยาขมเนี่ยอาจารย์ว่า
อืม
มันจริงเลยค่ะอาจารย์สำหรับจุ้มจิ้มนะอาจจะเป็นได้เป็นแชร์ประสบการณ์มุมสำหรับคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายแต่รู้ว่ามันดีค่ะอาจารย์
อืม ครับ อาใช่ครับ
เรารู้ว่าเราควรออกด้วยค่ะแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายของเรายิ่งเราอายุเยอะมันก็จะดีกับอุ๊ยอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้อาจารย์บอกเลยว่าดีกับอะไรบ้างดีกว่าแล้วแต่ว่ามันยากมากจริงๆเลยค่ะอาจารย์แต่วันนี้อาจารย์เป็นความหวังมากๆเลย
อาครับ ครับ ครับยินดีครับ ครับ
<chuckles> งั้นเราคุยกันเรื่องการออกกำลังกายดียังไงดีต่อร่างกายยังไงมันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายทำไมมันถึงดีกับร่างกายคะอาจารย์
ครับก่อนอื่นเราต้องแยกก่อน
ค่ะ
นะครับว่าในการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ย
ค่ะ
นะเรามีตั้งแต่อิริยาบถ มีทั้งกิจกรรมทางกายนะมีทั้งออกกำลังกาย
อิริยาบถ ค่ะ ค่ะ
มีทั้งเล่นกีฬาใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกันแต่มันก็จะต้องรู้ว่ามันแยกกันยังไงเพราะฉะนั้นอย่างเช่นอิริยาบถก็คือนั่งนอนยืนเดินเอาง่ายๆเลย
ค่ะอ๋อ ค่ะ ค่ะ นั่งนอนยืนเดินในชีวิตประจำวันนี้ใช่ไหมคะอิริยาบถค่ะ
นะสี่อย่างใช่ไหมครับ นั่งนอนยืนเดินเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราอยากได้สุขภาพที่ดีเราก็ต้องปรับอิริยาบถให้พอเหมาะ
ค่ะ อื
นะครับ
ม
ผมก็บอกว่าลดนั่ง
ค่ะ
เพิ่มยืนเดิน
ค่ะ
ไม่เพลินนั่งกินนอนกิน
อุ๊ยชอบจังเลยค่ะขออีกทีค่ะอาจารย์ค่ะอะไรนะคะ
<chuckles> ครับ ลดนั่ง
ลดนั่ง
เพิ่มยืนเดิน
เพิ่มยืนเดิน
ไม่เพลินนั่งกินนอนกิน
ไม่เพลินนั่งกินนอนกินแต่ปัจจุบันเป็นนั่งนั่งเพลินนอนกิน <chuckles> นั่งเพลินกินนอนกินด้วยค่ะ <chuckles>
อ่า <laughs> ครับ เพราะฉะนั้นอิริยาบถเนี่ยถ้าปรับให้มันเหมาะมันก็จะดีต่อสุขภาพ
ค่ะ อาอันนี้คืออิริยาบถ
นะตรงนี้ นะ อิริยาบถนะ
ซึ่งเราก็ต้องปรับอื
ใช่ อันต่อไปก็คือกิจกรรมทางกาย
ม กิจกรรมทางกาย
กิจกรรมทางกายก็มีเยอะแยะนะตั้งแต่เราตื่นนอนเช้าเรามีเวลาว่างเราก็ทำนู่นทำนี่ทำงานบ้านบ้างอะไรอย่างงี้บ้างใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อกิจกรรมทางกายกวาดบ้านถูบ้านทำอาหารอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แล้วพอเราจะ อา ได้ครับ
อาบน้ำอาบท่า
พอเราไปทำงานเราก็ต้องเดินทาง
ค่ะ ค่ะ
นะไอ้ส่วนที่เดินทางก็เป็นกิจกรรมทางกาย
อาแล้วแต่ใครจะเดินทางแบบไหนอืม
ใช่ไหมครับ แล้วพอไปถึงที่ทำงานเราก็ทำงานทั้งวันใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีกิจกรรมทางกายเคลื่อนไหวออกแรงเนี่ย
ค่ะ
ในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้ว
ค่ะ
พอเรากลับบ้านเรามีเวลาว่างก็จะมีกิจกรรมทางกายยามว่างอีก
ค่ะ ค่ะอื
นะครับง่ายๆตรงนี้อันเนี้ยคือความหมายของกิจกรรมทางกาย
ม กิจกรรมทางกาย
อะไรที่เราไม่ได้นั่งๆนอนๆไม่ได้อยู่เฉยๆอะอันนั้นแหละคือกิจกรรมทางกาย
อา ไม่ใช่นั่งนอนยืนเดิน
อา
อาเป็นกิจกรรมทางกายหมด
นะครับ ตรงนี้ แล้วถ้าเกิดเรามาดูถึงออกกำลังกาย
ค่ะอาจารย์ออกกำลังกาย
นะฮะ ซึ่งคุณหมอบอกว่าเป็นอันที่ยาก <chuckles> ยากมากนะครับรู้
รู้ว่ามันดีมากด้วยค่ะอาจารย์แล้วรู้ว่าเราควรจะต้องทำมันให้ได้ค่ะอาจารย์
ครับ ใช่ๆ เพราะว่ามันก็จะเป็นเฉพาะเป็นกิจกรรมทางกายเฉพาะกิจเฉพาะเรื่อง
ค่ะ
ใช่ไหมครับเช่นบางทีจะต้องมีการเตรียมเนื้อเตรียมตัวมีต้องเดินทางออกไป
ค่ะ ค่ะ มีอุปกรณ์วัสดุเสื้อผ้าเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรเงี้ย ครับ แล้วถ้ายิ่งเฉพาะที่เราเรียกว่า กีฬา
อา
มันก็ต้องจะมีกฎกติกามารยาทมีอะไรอีกเข้าไปอีกอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดรวมๆคือกิจกรรมทางกายที่เราทำได้อะเป็นกิจกรรมทางกายที่ดีที่สุด
อา
ถูกไหมครับ
อืมอื
ดีกว่าที่เราทำไม่ได้แล้วเราก็บอกเราทำไม่ได้สักที
ม อืม ค่ะอาจารย์
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องเลือกให้เหมาะ นะครับ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยบางคนก็บอกว่าเออเราทำงานทั้งวันแล้วบางคนเออเหนื่อยทั้งวันแล้ว
เหนื่อยแล้ว หมดแรงค่ะหมดแรงเลยค่ะอาจารย์
กลับไป <chuckles> กลับไปยังต้องไปออกแรงหรือเปล่าหรือต้องไป
หนู นั่งก้มแบบโอ้ทั้งวันแบบโอ้ปวดหลังไม่ไหวแล้วขอนั่งอะไรอย่างงี้อาจารย์
<chuckles> ครับ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีการศึกษาเหมือนกันว่ากิจกรรมทางกาย ในอาชีพในที่ทำงานเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันดีต่อสุขภาพไหม
ค่ะ
นะคำตอบคือไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดีค่ะจริงหลายๆอัน
ครับ ครับแต่กิจกรรมทางกายที่เราเคลื่อนไหวออกแรงช่วงเวลาว่างเนี่ย
ค่ะ
มีประโยชน์ต่อสุขภาพเลย
อืมอืม
เยอะเลยทั้งๆอย่างเช่นแค่เดินเล่น
ค่ะ
นะครับเดินคุยกันทำสวนครัว
ค่ะ
เล่นกับเด็กอะไรเงี้ย
ค่ะ
พวกเนี้ยเป็นกิจกรรมทางกายซึ่งได้ประโยชน์
อืมเป็น
ส่วนหนึ่งทำไมมันต่างกันรู้ไหมครับ
มันต่างกันใช่ไหมคะอาจารย์
เออ ถ้าเรามีกิจกรรมทางกายในที่ทำงานในอาชีพเรา
ค่ะ
นะฮะเมื่อเทียบกับตอนเราว่างตอนเราว่างได้ประโยชน์มากกว่า
อ๋อ
ครับ เพราะอะไรเพราะว่าเราจะทำเมื่อไหร่ก็ได้จะเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ต้องถูกบังคับให้ทำ
อ๋อ ค่ะ
เหมือนกับงาน
ค่ะอาจารย์
ซึ่งบางทีงานเนี่ยยิ่งทำยิ่งเครียดก็มี
ยิ่งเครียดแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ใช่
อย่างเช่นสมมุติอย่างออฟฟิศนะคะอาจารย์เกิด Office Syndrome ใช่ไหมคะกิจกรรมเขาอาจจะแบบคอมแล้วก็ยื่นคอไปดูบางทีอาจารย์บอกกิจกรรมยามว่างเช่นเดินไปกินข้าวเที่ยงอาจจะดีกว่านั่ง
ใช่ อาใช่ อา ครับ <chuckles> ใช่ อาใช่ๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นเป็นอันหนึ่งซึ่งเราก็ต้องพยายามมาส่งเสริมสนับสนุน
นั่งนั่งทำแบบนี้อีกอืม
ครับกิจกรรมทางกายยามว่าง
อ๋อ
ตรงนี้นะครับซึ่งมันจะได้ประโยชน์ตรงนี้
ค่ะอาจารย์ อืม
ครับ แล้วตรงเนี้ยมันก็จะนำไปสู่ว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงในแต่ละช่วงเวลาของชีวิตนะครับ
อืม อืม
ซึ่งส่วนใหญ่อะข้อมูลคนไทยอะ
ค่ะอาจารย์
ภาคไหนรู้ไหมครับที่มีกิจกรรมทางกายน้อยที่สุด
ภาคไหนคะอาจารย์ภาคกลางเปล่าคะ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
ภาคเราไหมคะเหรอคะภาคไหนคะใต้ตอนยอนภาคเหนือก็ไม่ใช่เหรอคะภาคไหนคะอาจารย์
ภาคใต้นะครับ
อ๋อภาคใต้เหรอคะอาจารย์อ๋อ
ครับ ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยการสำรวจทั่วประเทศเนี่ยนะเพราะว่าคนภาคใต้เนี่ยมีกิจกรรมทางกายน้อยโดยเฉพาะผู้ชายนี่ยิ่งน้อยใหญ่
อ๋อน่าสนใจ ค่ะ อ๋อ
นะครับ น้อยกว่าภาคอื่นเลยมากที่สุดคืออีสานนะครับ <chuckles> คนอีสานทำนู่นทำนี่อยู่บ่อย
อ๋อ อ๋อ
อย่างเงี้ยเป็นต้น
เป็นนายหัวเหมือนเป็นนายฮั้วใช่ไหมคะอาจารย์แบบว่าอาจจะลองแบบว่าเก็บตังค์อะไรอย่างเงี้ยคิด
<chuckles> ไม่ อาจจะรอ ใช่ หรือบางทีออกทะเลก็ไปทั้งวันอยู่กลางทะเลไม่รู้ออกกำลังกายตรงไหน
บิล อ๋อ อ๋อพื้นที่แคบอ๋อเข้าใจแล้ว
ครับเขาเดินทางออกเรือไปหาปลาอะไรเงี้ย
ค่ะก็ขึ้นอยู่ในเครื่องแล้ว
อา
อยู่ในแบบ
ครับ
ยานพาหนะ
อยู่ในเรืออาครับ
แล้วก็พออยู่ปุ๊บพื้นที่ของเรือก็เดินไปได้ไม่เยอะอ๋อ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเราต้องส่งเสริมให้กิจกรรมทางกายอย่างเงี้ยในยามว่างหรือในการเดินทางเนี่ย
อ๋อ ค่ะอาจารย์
ให้ได้ประโยชน์ไง
อ
เพราะว่าบางคืรั้งกิจกรรมทางกายที่ทำในอาชีพอะไรเนี่ยมันอาจจะ
ม ค่ะ
ไม่ดีพอในการที่จะช่วยส่งเสริมสุขภาพเรา
ค่ะ อืมเราเลยต้องมาดูเพิ่มกิจกรรม
ครับ อาแล้วก็ในผู้สูงอายุ
ทางกาย ค่ะอาจารย์
ก็เหมือนกันนะครับยิ่งอายุมากเรานึกว่าเกษียณแล้วน่าจะมีเวลาว่าง
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าคนอายุมากออกกำลังกายน้อยกว่าคนอายุน้อย
ค่ะ
มีกิจกรรมทางกายน้อยกว่าคนอายุน้อยเพราะเราก็ต้องไปืส่งเสริมว่ามีเวลาว่างเยอะแล้วเนี่ยจะทำอะไรดี
อืม อืมอ ม อืม
นะครับ นะตรงข้ามกับกลุ่มที่ทำงานกลุ่มที่ทำงานก็จะบอกว่าไม่มีเวลา
ค่ะ อื
ใช่ไหมครับว่าเออวันๆทำงานทั้งวันแล้วนะกลับมาก็เหนื่อยแล้วอยากนอน
ม
อยากไปพักผ่อนอยากไปเที่ยวเตร่
อืม
อย่างนี้นะครับก็เลยไม่มีเวลาออกกำลังกาย
ค่ะ อื
นะถึงเป็นที่มาครับเวลาไปถามใครว่าอุปสรรคปัญหาในการออกกำลังกายเนี่ย
ม ค่ะ อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งที่เราเจอก็คือไม่มีเวลา
ค่ะ ไม่มีเวลา
ใช่ไหมครับ
จริงๆเป็นข้ออ้างใช่ไหมคะอาจารย์ <laughs>
<chuckles> ใช่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันถึงที่ว่าเราถึงมาถามคำถามง่ายๆเนี่ยว่าถ้าคุณมีเวลาแค่1นาทีเนี่ย
ค่ะ อา
วันละนาทีหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ออกกำลังกายอะไรดี ตรงนี้
อืมโอ้โฮเป็นแสงสวรรค์มากเลยค่ะอาจารย์
ครับ
คือสำหรับตัวเองอะเอาจริงๆคือเป็นคนมีเวลาเยอะค่ะอาจารย์แต่รู้สึกแค่ว่า
อืมๆ
มันเป็นช่วงเวลาแห่งความทรมานค่ะอาจารย์อย่างเช่นอยู่บนลู่วิ่งอย่างเงี้ยค่ะแบบถ้าอ่ยู่เองโดยที่ไม่มีอะไรมาล่อแบบว่า
อือๆๆ ใชๆ อืมๆ
ดูหนังหรืออะไรแบบ
อืม
เบี่ยงเบนความสนใจค่ะ5นาทีกว่าจะครบ5นาทีหนูนั่งนับเป็นวินาทีเลยอาจารย์ขาแบบ
ใช่ <chuckles> ใช่
ค่อยๆแบบ59 50โอ้โฮแบบกว่าจะได้1นาทีมันคือเหนื่อย
ครับ
ไม่เกิน10นาทีจุ๊บจิ้มจะ
ครับ
ลงจากลู่วิ่งเลยค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับการออกกำลังกายในอาชีพไงครับ
อา
เหมือนกับถ้าคนแบกหามหรือทำไร่ทำนาเขาก็ถูกบังคับด้วยหรืออยู่ในโรงงานทำงานเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะเขาทำแล้วเลิกไม่ได้ไง
ค่ะอืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำเพื่อให้ได้เงินมาใช้จ่ายใช่ไหมครับตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นตรงนั้นเป็นความเครียดในการทำงาน
ได้อาชีพค่ะค่ะ ค่ะ ทำงาน
ในเดียวกันออกกำลังกายก็ไม่ควรเครียดนะครับ
ใช่ไหมคะหนูไม่
<laughs> ไม่ควรไปบังคับว่าจะต้อง <chuckles> เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งออกกำลังกายยิ่งเครียดเขาก็ยิ่งไม่ออกแล้วก็หมดแรง
เออหนูเครียดจริงค่ะ <chuckles> หนูรู้สึกแบบ ใช่หนู ใช่ค่ะ
หมดกำลังใจที่จะทำ
มันเสร็จแล้วรู้สึกโอ้โฮท้อแท้ <chuckles>
ครับ ครับ ตอนนี้เราก็เลยมาบอกทำยังไงให้ออกกำลังกายสั้นๆแล้วได้ประโยชน์
ค่ะ
นะเอาในชีวิตประจำวันเราเลย
ค่ะอาจารย์
นะครับถึงเป็นที่มาของตรงนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีที่มาจากการศึกษาของต่างประเทศ
อืม
นะครับเป็น3การศึกษาใหญ่เลยนะซึ่งเกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายซึ่งสมัยเนี้ยเขามีคำพูดอีกคำหนึ่งเขาเรียกว่า
ค่ะ
WIPA ผมแปลภาษาไทยว่าวิภา
ค่ะ
VIPA
ค่ะ
นะครับ V ก็คือ vigorous vigorous ก็แปลว่า ออกกำลังกายอย่างหนักพูดง่ายๆ
ค่ะใช่ๆๆ
นะฮะ intermittent คือชั่วคราว
ค่ะ ค่ะ
สั้นๆไม่ต้องนานนะครับ
ค่ะ
lifestyle ก็คือการใช้ชีวิต แล้วก็ physical activity คือกิจกรรมทางกาย เพราะนั้นก็คือกิจกรรมทางกายอย่างหนักนะครับช่วงสั้นๆในชีวิตประจำวันเราเนี่ย
อ๋อ อืม
มันก็เพียงพอในการที่จะ
ค่ะ
ทำให้เรามีสุขภาพดี อันนี้สัมพันธ์ไปถึงเรื่องการเสียชีวิตทุกสาเหตุ
อืม
เสียชีวิตจากโรคหัวใจหลอดเลือดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
เพราะนั้นตรงนั้นเป็นอันหนึ่งเป็น
อืม
เขาถึงมาแนะนำช่วง2-3 ปีนี้เขาเริ่มมีการแนะนำว่ากิจกรรมทางกายแบบนี้
ค่ะ
ที่ผมเรียกว่าวิภา
นี่ค่ะอาจารย์
นะครับตรงนี้
ค่ะ
นะน่าจะส่งเสริมสนับสนุนให้คนไทยเรารู้จัก และก็สามารถเอาใช้ประโยชน์ได้
อืม แล้วก็จะถ้าสามารถทำได้มันก็จะยั่งยืนด้วยนะคะอาจารย์
นะครับ ใช่ใช่
อย่างเช่นออกกำลังกายคือมันเป็นสิ่งที่เราต้องไปทำอย่างของจุ๊บจิ้มอะมันไม่ใช่อยากทำมันต้องไปทำเพราะว่ามันมีประโยชน์มัน
ใช่ อืมอืม ใช่ อ่า
ตอนนี้ปัญหาสุขภาพมาแล้วเราต้องไปออกมันเลยเป็นเหมือนเป็นสิ่งที่เราต้องทำแล้วมันไม่ยั่งยืนจุ๊บจิ้มรู้เลยว่าไม่ยั่งยืนแม้กระทั่งบังคับตัวเองให้แบบครบที่พยายามทำให้ครบแบบ28วันค่ะอาจารย์แบบว่าฉันต้องทำๆๆๆแล้วก็มันจะติดไม่ติดเลยค่ะอาจารย์ไม่ติดแบบก็เลย
อืมอืมอืม อ่า อืม <chuckles> ครับฮะ อืม ไม่ติดเลย มันยังไม่ติดความสุข ใช่ไหมครับมันเป็นความทุกข์เป็นความเครียดของการที่เราบังคับที่จะบอกแต่ถ้าเราทำแล้วมีความสุขได้มันก็ทำได้ทุกวันทำได้เรื่อยๆ
เพราะมันเป็นความทุกข์ ใช่ค่ะ ใช่ใช่เลยค่ะอาจารย์
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเงื่อนไขอันหนึ่งความยั่งยืนคือความสุข
อืม อืม ใช่ใช่ไหมคะอาจารย์
การทำแล้วต้องผ่อนคลายมีความสุขสบายใจเนี่ยครับ
ผ่อนคลาย จะได้ยั่งยืน
ใช่
มันก็เลยเป็นวิภานี่ก็คือน่าจะเน้นเรื่องของความยั่งยืนที่สามารถทำได้
ฮะ ใช่ใช่ใช่ เพราะมันเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันเรา
ค่ะอาจารย์อืม
นะครับซึ่งอันหนึ่งที่เรารู้อยู่ก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ
ว่าการเดินเนี่ยได้ประโยชน์
ค่ะใช่ๆค่ะเหมือนอาจารย์เคยมาคุย
ใช่ไหมครับ นะครับเราก็รู้อยู่แล้วว่าพวกเราเดินกันทุกวัน
ค่ะ
นะถ้าเรายกเว้นว่าเราไม่มีขาหรือใช้ขาไม่ได้นั่นเอง
ค่ะค่ะ
นะทุกคนได้เดินหมด
ค่ะอาจารย์
ใช่ไหมครับแต่ปัญหาคือว่าเดินกี่ก้าวต่อวัน
ค่ะอาจารย์
ที่น้อยที่สุดและได้ประโยชน์
ค่ะ
นะ หมอลองเดาดีครับ
โอ้โฮอันนี้
500 1,000 300
น้อยที่สุดที่ได้ประโยชน์ใช่ไหมคะ
200
ก็ควรต้องขึ้นหลักพันนะคะอาจารย์หนูคิดว่า
100 ส่วนใหญ่เรามักจะรู้ว่าต้องเดินเกินพันขึ้นไปถึงได้ประโยชน์ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่คำตอบคือ100เดียว
100เดียวเหรอคะอาจารย์อุ๊ยมีความหวังอีกแล้วค่ะวันนี้
109
<chuckles> วันนี้มันไป1,009เอง <chuckles> แสดงว่าเกินแล้ว <laughs>
1,009 ฮะ มีการศึกษาว่า50ถึง109ต่อวัน
อา
นะครับได้ประโยชน์แล้ว
โอ
นะครับแต่เดิน้ยังไง
อาเข้าใจแล้วไม่ใช่เดินปกติแน่ๆอ๋อ
อ้าวคำถามคือตรงนี้ ไม่ใช่เดินธรรมดา ใช่ไหมครับฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้คำตอบมาได้จากการศึกษาที่อเมริกา
50ถึง 109 ค่ะอาจารย์
นะครับเมื่อ10กว่าปีก่อนแล้ว
ค่ะ
นะมีการศึกษา ศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด
ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะครับซึ่งเป็นผู้ชายติดตามไป 10 กว่า
ค่ะ
20 ปีเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ดูว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาเดินขึ้นบันได
อ๋อ
กี่ชั้น
ค่ะ
แล้วก็ไปพบว่าการเดินขึ้นบันไดเนี่ยมากกว่า 10 ชั้นขึ้นไปหรือ 2-3 ชั้น
ค่ะ
2-5 ชั้นต่อวันเนี่ยได้ประโยชน์
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ย ลดการเสียชีวิตทุกสาเหตุ
อ
แล้วต่อืมาก็จะมีการศึกษาที่อังกฤษซึ่งอังกฤษเนี่ยคนอังกฤษเป็น
ม ค่ะ
2-3 แสนคนประมาณเขาก็ติดเครื่องนาฬิกาที่วัดมันก็จะบอกว่าแต่ละวันเนี่ยเราเดินนะมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินขึ้นบันไดมากน้อยแค่ไหนเพราะตอนเดินขึ้นบันไดหัวใจจะเต้นเร็วขึ้น
อืม อ
กว่าเดินพื้นราบธรรืมดา
ม ค่ะอาจารย์
อย่างเงี้ยเป็นต้น
ค่ะ
นะแล้วเขาก็มาถามประวัติแล้วก็ดูเทียบกันว่า
ค่ะ
ประวัติที่ให้เนี่ยมันเข้าได้กันไหมแล้วก็ตามไปก็พบว่าได้ประโยชน์มากมายเลย
อืม ค่ะ อ
ในแง่ของลด
ืม
การเสียชีวิตทุกสาเหตุเสียชีวิตโรคหัวใจหลอดเลือดเรื่องของเบาหวานเรื่องของอะไร
ค่ะ อ๋อ
นะครับ การศึกษาที่3ก็เป็นของญี่ปุ่น
ค่ะอาจารย์
ญี่ปุ่นเขาใช้ถามว่าถ้าคุณอยู่ในตึกอาคารนะครับซึ่งสูงเกิน3ชั้นขึ้นไป
ค่ะ
นะครับแล้วมีให้คุณเลือก
ค่ะ
ระหว่างบันไดเลื่อน
ค่ะ
ลิฟต์
ค่ะ
กับเดินขึ้นบันไดธรรมดาเนี่ย
ค่ะค่ะ
นะครับคุณตัดสินใจเดินขึ้นบันไดกี่เปอร์เซ็นต์
อา
นะเช่นคุณต้องเดินขึ้นบันได <coughs> วันละ10รอบ
ค่ะ
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับขึ้นที่สูงวันละ10รอบ
ค่ะ
ถ้าคุณตัดสินใจเดินขึ้นบันไดเกินครึ่ง
ค่ะ
5-60% ขึ้นไป จะสัมพันธ์กับการลดโอกาสเสียชีวิตทุกสาเหตุ
อ
ป้องกันการเต้นหัวใจผิดจังหวะ
ืม
ตรงนี้อย่างเงี้ยมันมีข้อมูลตรงนี้อยู่
อื
นะครับเพราะนั้นอันนี้ถึงเป็นข้อที่
ม
น่าสนใจว่าการเดินขึ้นบันไดเนี่ยแค่ช่วงเวลาสั้นๆ
ค่ะอาจารย์
แค่ 50 ถึง 109เนี่ยก็ได้ประโยชน์
ค่ะ อ๋อพออาจารย์พูดแล้วก็คือเหมือนกับก็คือเขาเหมือนกับได้ทำการสำรวจแล้วก็มีการบางประเทศก็คือวัดทำการทดลองอย่างจริงจังอย่างญี่ปุ่นเนี่ยก็ทำการสำรวจก็คือถ้าคนคนไหนที่เป็นคนที่ชอบขึ้นบันได
นะครับ ใช่ใช่ ใช่ อืม
ไม่ได้ขึ้นบันไดเลื่อนหรือว่าขึ้นลิฟต์เนี่ยก็
ใช่
เขาก็จะมีสุขภาพที่ดีกว่าแล้วก็มี
ดีกว่า ใช่
อายุยืนยาวกว่าคนที่
ยืนยาวกว่า ใช่
ชอบเหมือนกับลงขึ้นบันไดเลื่อนโอ้โฮ
ใช่เนี่ย
นึกถึง
นี่ครับ
ญี่ปุ่นนี่ใช่เลยค่ะเป็นประเทศที่
<chuckles>
บันไดไอ้รถไฟฟ้าใต้ดินมันบันไดสูงมากค่ะอาจารย์แล้วจุ๊บก็อ้อทึ่งมากกับการที่เขาแบบไม่เข้าคิวรอขึ้นบันไดแล้วก็แบบ
เออ เออ
ตุบๆๆๆๆไม่ได้เดินช้าด้วยนะคะอาจารย์ถ้าเป็นเราเราคงค่อยๆก้าวอันนี้คือฟึบๆๆๆๆๆๆๆไปเลยอะค่ะคนญี่ปุ่นจุ๊บก็เลยอ๋อแสดงว่าเขามีคนแบบนี้จริงๆแล้วปรากฏว่าสุขภาพเขาดีด้วย
ใช่ อืม ครับ ครับ ใช่ครับ
โอ้โฮ
เดี๋ยวขอสไลด์หมายเลข5หมายเลข6ครับ
ค่ะเดี๋ยวขึ้นสไลด์ให้อาจารย์นิดหนึ่งค่ะ
หมายเลข 7 เดี๋ยวขอดูสไลด์ นะครับเมื่อกี้ให้ดูแล้วว่าเทียบระหว่างการขึ้นบันไดกับการเดินขึ้นบันไดเลื่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นข้อมูลนะครับว่าถ้าเราเดินเนี่ยเห็นไหม10ถึง59ต่อวันลดโอกาสเป็นเบาหวาน
ค่ะ
5% นะครับ ถ้าเราเดิน 60ถึง109ต่อวัน
อ๋อ
ลดได้ 8%
อื
เพราะนั้นโดยทั่วไปผมก็บอกคนไข้ว่าคุณเดินขึ้นบันไดวันหนึ่ง60ถึง109ต่อวัน
ม ค่ะอาจารย์
ลดโอกาสคุณเป็นเบาหวานไป 8% นะครับเอาสไลด์ต่อเลยครับ
อื มอืม
ฮะ
ว้าว
<coughs> อีกการศึกษาหนึ่งบอกลดโอกาสเป็นโรคหัวใจหลอดเลือด 16% 60 ถึง 109 ต่อวันนะครับสไลด์ต่อเลยครับ
ค่ะ โอ้โฮ ถ้ายิ่ง 150 นี่ไป 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะอาจารย์
ใช่ แล้วเมื่อเทียบกับการเดินบนพื้นราบ
ค่ะอาจารย์
นะครับเมื่อกี้คุณหมอบอกว่า 1,900 ต่อวันใช่ไหมครับ
ค่ะ
จะลดได้ประมาณ 15% การเสียชีวิตทุกสาเหตุ
อ๋อ
นะครับแต่ถ้าเราเดินขึ้นบันไดเนี่ย
ค่ะ
น้อยกว่าประมาณ เกือบ10 เท่าเดินแค่ 109ต่อวันเนี่ยก็ได้ประโยชน์แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นมันจะลดการเดินเวลาที่เราเดินจะสั้นลง
ค่ะอาจารย์อ๋อ
นะครับเดี๋ยวต่อเลยครับ ฮะ
ค่ะ สไลด์ต่อไปเลยค่ะ รู้สึกว่า <tsk> มีความหวังมากเลยค่ะอาจารย์ โอ้โฮ อันนี้คือ
อันนี้คือ
งาน
การเสียชีวิตทุกสาเหตุการเสียชีวิตจากโรคหัวใจหลอดเลือดนะครับการเสียชีวิตจากกล้ามเนื้อหัวใจตายการเสียชีวิตจากหัวใจล้มเหลว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้ผลหมดเลย
อืม
ตรงนี้ นะต่อเลยครับ
ทุกๆ อืม
เอาต่อเลยครับ การเสียชีวิตจากอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่า
อ๋อ
โรค ถุงลมโป่งพอง
ค่ะอาจารย์
ปอดเรื้อรัง
ค่ะ
หรือว่ามะเร็งนะฮะมะเร็งทุกสาเหตุก็ได้
แม้กระทั่งมะเร็ง ค่ะ
ได้ถึง20 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเดินแค่60
อืม
ถึง 109เองต่อวัน
ก็มันก็คือประโยชน์ของการออกกำลังกายแต่ว่าประเด็นคือมันเพียงเท่านี้
<coughs> ใช่ใช่ใช่ มันเพิ่ม มันเพิ่มการ แรงต้านจากน้ำหนักเรา
ค่ะ
มันทำให้เป็นการออกกำลังกายที่หนักขึ้นกว่าเดิมหนักขึ้นกว่าเดิมธรรมดา
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวต่อเลยครับ
ค่ะ
นะนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของการเกิดโรคนะครับโรคหัวใจหลอดเลือดกล้ามเนื้อหัวใจตายอันนี้การเกิดโรคเมื่อกี้การตายนะครับอันนี้การเกิดโรคก็ลดลงหมดเลย
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะ ใช่ ก็เหมือนกับออกกำลังกายมันดีกับร่างกายใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
นะมันก็ชัด ดีหมดเลยเอาต่อเลยครับ
ค่ะ
อีกสไลด์หนึ่งครับแม้แต่สมองเสื่อมนะฮะก็ลดลงตั้ง
อ๋อ
22% นะครับ
อ๋อนี่ดีกับผู้สูงอายุด้วย
ดีกับผู้สูงอายุด้วย
ค่ะอาจารย์อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นตรงนั้นเป็นอันหนึ่งซึ่งมันช่วยบอกเราว่าอันนี้น่าจะเอามาใช้มากๆเลย
อืมเยี่ยมเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ในสไลด์มีเพิ่มไหมคะ
ครับ
จะมีคำถามส่วนตัวจะถามแล้วค่ะอาจารย์
จบแล้วครับ
ค่ะ อาจารย์คะ
<laughs> ครับ
คุณผู้ชมที่นั่งดูอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่า เฮ้ยแล้วมันทำไมถึงเพียงแค่นี้มันถึงได้เพิ่มแล้วมีประโยชน์มากขนาดนี้
ครับ อืมอืม อืม อืม
อุ๊ยเราต้องไปออกกำลังกายขึ้นลู่กันตั้งมากมาย
อืม <chuckles>
ถึงเป็น
ใช่
19,000 ถึงจะได้
อืม อืม
เท่ากับการเดินแค่นี้ค่ะอาจารย์
อืม
เพราะอะไรคะ ว่าเลือกเพราะการ
ครับ
ขึ้นบันไดอะค่ะ
คือการเดินธรรมดาพื้นราบเนี่ย
ค่ะ
นะเราไม่ต้องสู้กับน้ำหนักของเรา
อา
นะมันก็เป็นแอโรบิกส่วนใหญ่ที่หมายถึงคือการเต้นเป็นจังหวะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่มันไม่ค่อยมี resistance หมายถึงว่าการออกกำลังกายที่มีแรงต้าน
อ๋อ
เหมือนเราไปยกเวทอะไรแต่การเดินขึ้นบันไดเป็นการที่เราเอาน้ำหนักเราเป็นตัวเพิ่มนะฮะตรงนี้นะ
อ๋อ เหมือนเป็นเวตเทรนนิง อ๋อ ค่ะอาจารย์ อ๋อ
แล้วมันนำไปสู่การอธิบายอันหนึ่งว่า แล้วเราเวลาเดินขึ้นบันไดเนี่ยควรเดินช้าหรือเดินเร็ว
อ้อยังไงคะอาจารย์
ก็มีการศึกษาเหมือนกันที่เล่าให้ฟังนะฮะของอังกฤษเนี่ย
ค่ะ
ฮะเขาก็พบว่าสมมติว่าคนเดินทั่วๆไปเนี่ยเดินด้วยความเร็วขนาดนี้
ค่ะอาจารย์
นะครับถามว่าเราเดินขึ้นบันไดช้ากว่าค่าเฉลี่ยของคนเดินขึ้นบันไดทั่วไป
อ๋อ
ได้ประโยชน์มากกว่าเดินเร็วกว่านะครับ
โอ้โฮยิ่งเป็นความหวังของคน
<laughs> ใช่เดินช้าๆไม่ต้องเร็ว
ออกไม่ออกกับออกกำลังกายและขี้เกียจเลยค่ะอาจารย์โอ้โฮสุดยอด
อ่า อ่าเพราะอะไรฮะ ก็เพราะว่าเวลาเราต้องการฝึกกล้ามเนื้อเราเนี่ย
อ๋อ
นะแทนที่เราเดินเร็วๆมันก็ไม่ได้รับน้ำหนัก
ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราเดินช้าขึ้นไปได้ประโยชน์นะครับ
เข้าใจแล้ว อาๆอา โอ้โอเคเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นอันที่นะ
ทุกๆย่างก้าวที่บนบันไดนี่จะรู้สึกว่า
ฮะ ใช่ ใช่
มันมีค่าแล้วค่อยๆก้าว
เราก็ได้ฝึกตัวเราด้วยกล้ามเนื้อเราก็จะแข็งแรงขึ้น
อ๋อ โอเค
นะครับแล้วในขณะเดียวกันเราก็ได้แอโรบิกด้วยเราได้ทั้ง resistance แรงต้านด้วย
อ๋อ
นะครับแล้วไม่ต้องเดินเร็วนะครับ
ค่ะอาจารย์
แค่ช้าๆกว่าคนเดินทั่วไปที่ขึ้นบันไดเนี่ย
อ๋อ
เราก็ได้ประโยชน์ ลดเสียชีวิตทุกสาเหตุด้วยนะครับลดการเสียชีวิตโรคหัวใจหลอดเลือด
โอ้โฮสุดยอดเลยค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นต้องเป็นอันหนึ่งซึ่งตรงนี้เป็นอันที่น่าสนใจ
ค่ะอาจารย์
นะครับคนสูงอายุก็ได้ในการที่จะเกาะราวแล้วก็เดินขึ้นช้าๆนะครับไม่ต้องไปหาที่ออกกำลังกายตรงไหนหรืออะไร
อืม ค่ะอาจารย์
เพราะพวกเราเดินขึ้นบันไดกันทุกวันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเป็นอย่างนั้นครับ
โดยเฉพาะบ้าน2ชั้นแล้วลืมของค่ะอาจารย์
ใช่
เหนื่อยมากรู้สึก
<chuckles>
ฉันลืมอีกแล้วฉันต้องเดินขึ้นบันไดอีกแล้วฉันเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เป็นไรเราบอกเรากำลังฝึกตัวเองออกกำลังกายอยู่
ออกกำลังกาย ตอนนี้จะรู้สึกดีขึ้นกับการได้เดินขึ้นบันไดแล้วค่ะอาจารย์โอ้โฮอาจารย์ขอบพระคุณมากๆเลยเรียกว่าเป็น
ใช่ <coughs> ใช่ ใช่
แสงสว่างถึงปลายอุโมงค์เลยค่ะอาจารย์ค่ะแต่สุดท้ายมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะอาจารย์
ครับ ก็มีเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะอาจารย์
นะครับก็ต้องดูอีกทีนะครับนะขอสไลด์15 16นะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้จะเห็นว่าโดยเฉพาะคนสูงอายุนะครับบันไดที่ปลอดภัยเนี่ยก็ควรจะมีลักษณะที่มีราวเกาะนะครับราวนี้ต้องใช้มือ
ค่ะ ค่ะอันนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ด้านนะอันนี้เป็นรายละเอียดอันนี้เป็นของสมาคมผู้ที่เกษียณอายุของอเมริกานะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เขาก็แนะนำเช่นราวบันไดจะต้องมีที่เกาะพอเหมาะนะครับตรงนั้นแล้วก็ต้องมีขีดให้เห็น
อ๋อโอเค ค่ะ
ว่าขั้นแรกอยู่ตรงไหนขั้นสุดท้ายอยู่ตรงไหนแล้วมีที่กันลื่นไม่ให้ลง
ค่ะ อาแนะ
และที่สำคัญที่สุดก็คือห้ามใช้มือถือตอนเดินขึ้นบันไดนะครับ
โอเคโอ้เยี่ยมเลยค่ะอาจารย์อา
ถึงตรงนั้นอันนั้นอันตรายนะครับเดี๋ยวเดินพลาดทีหกล้มนะ
อาค่ะๆ ค่ะอ
แสงสว่างต้อืงพอไม่มีที่ขวางทางเดินอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ต้องฝากตรงนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะครับแต่จะว่าไปแล้วเดินขึ้นบันไดเนี่ยก็ยังปลอดภัยกว่าบันไดเลื่อนนะครับ
ม อืม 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 อาช่วงนี้ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับตรงนี้บันไดเลื่อนก็
น่ากลัวมากเลยค่ะน่ากลัวเป็นข่าวมากเลยค่ะโอ้โฮอาจารย์
ครับ
เรียกว่า วันนี้อาจารย์มาให้ความรู้กับเราในเรื่องของการออกกำลังกายเพียงแค่วันละ1นาทีก็จะดีกับสุขภาพแล้ว
ครับ อา ครับ
แล้วรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ง่ายจริงๆค่ะอันนี้
ครับ
ไม่ง่ายเหมือนที่คุณหมอหลายๆท่านมาบอกว่าออกกำลังกายง่ายคืออันนี้ง่ายคือง่ายจริงๆค่ะเป็นวิธีที่ง่ายมากต่อไปก็จะตั้งใจเดิน
ครับ
เดินอย่างมีสติใช่ค่ะค่อยๆก้าวอย่างมีสติแล้วก็ทุกๆครั้งก็จะรู้สึกดีกับการเดินก้าวขึ้นบันไดจะไม่แบบว่าโอ๊ยขี้เกียจจังขึ้นบันไดอีกต่อไปนะคะอาจารย์ค่ะ
ไม่ต้องเร็ว เดิ น ฮะ ครับ วันหนึ่ง60ถึง109ก็พอ
นับให้ได้เลยนะคะ
ครับ ไม่งั้นก็อย่าเดินมากเกินไปด้วย
อา
เพราะการเดินขึ้นเกินกว่า15ชั้นต่อวัน 159ต่อวันขึ้นไปเนี่ยในคนที่เข่าเสื่อมอาจจะเพิ่มโอกาสเข่าเสื่อมเพราะอันนี้ก็ต้องระวังเดินเนี่ย60ถึง109ต่อวันเนี่ยใช้ได้แล้วกำลังดี
ค่ะ อ๋อ อา กำลังดี ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะโอ้โฮวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆที่มาให้ความรู้กับเราในเรื่องนี้ซึ่งมีประโยชน์และมีคุณค่ากับมนุษย์ธรรมดามากเลยอาจารย์และอาจจะผู้ป่วยอาจจะต้องปรึกษาถ้ายิ่งเป็นเข่าๆเนี่ยเดี๋ยวปรึกษาคุณหมออีกทีหนึ่งนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
นะครับ ครับ ขอบคุณครับ ใช่ใช่ครับ ครับ ครับดีครับขอบคุณครับ
และนี่ก็คือสาระความรู้ที่นำมาฝากกันในรายการในวันนี้นะคะแต่แน่นอนสาระความรู้เกี่ยวกับสุขภาพยังสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาเป็นประจำนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้เป็นทุกประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเดิมนะคะนอกจากนั้นยังสามารถรับชมสดๆและย้อนหลังค่ะได้ทางโซเชียลมีเดียค่ะไม่ว่าจะเป็น True ID Facebook IG YouTube Channel TNN2 True Vision 784 นะคะตอนนี้จุ๊จิ้มและอาจารย์ลาไปก่อนนะคะแต่เรายังมีเรื่องราวสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคไตมาฝากกันยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะจุ๊จิ้มและอาจารย์ลาไปแล้วค่ะพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
คนไทยกินเค็มกว่าความต้องการ 2 เท่านะครับ ปัจจุบันมีคนไข้โรคไต โรคความดัน โรคหัวใจเนี่ยทั่วประเทศอย่างน้อย 20 ล้านคน การที่เราจะลดความเค็มลง ลดทีละน้อยทำให้เราคุ้นชินกับรสชาติที่อ่อนลงนะครับหลีกเลี่ยงอาหารที่มีความเค็มสูง อย่างเช่นอาหารที่แปรรูปนะครับ ลดการบริโภคก็คือเรื่องของน้ำซุป อันนี้ก็จะเป็นแหล่งของโซเดียมถึง 50% ของชามนั้น ทานผักทานเนื้อ แล้วก็ทานน้ำซุปน้อยๆนี่ก็สามารถลดปริมาณเกลืออย่างน้อยถึง 50% ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าหลีกเลี่ยงของหมักดองนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ห่างไกลจากไตวายโรคหัวใจโรคมะเร็งต่างๆได้ด้วยนะครับ
เนื่องในโอกาสครบรอบ100 ปีประสูติของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จึงขอเชิญชวนชาวไทยถวายกุศลด้วยการบริจาคไตหรือบริจาคทุนทรัพย์ผู้สนใจสามารถสแกน QR Code ตามล่างนี้